บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Natthaphat Srisi167 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูบทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่เก้า บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปณามคาถา <coughs> พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนัตตยวหัง สัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิจะตะยัมหิปิ ตเถวะยถาติทันเท เอกังวินา ตทิตะเรสมะสัมภเวนิสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนะจะ ปาตุภูตังคัมภีระยานวิสายัง อติทุตถสัทถัง วินยูหิปันทิตติ ปันทิตชา ตะชะเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิ เกหิจิ กะทุ กะทัจจุปะลัพพนียัง เกสัญจิสุสุสุถุ วิธิตัง คุณากายตายะ นาเมหิเยวะ ชนะตายะวิสุ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนสิสุทธ ปสาททานัง ปุญญัตถิกานาน มนะ กานานะมะสุสัตมุตตมะปุญญะ ปุณณปุตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนัตยุปนิสยัตถัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสนะเสวนียัง ปาเนหิจาปิจรณังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตัง ติรัตนังสรณังคะหะคะตัมหะ รัตตินทิวังคณคณะเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสัสตัง สุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุเกสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิปะมานะภูโต โลกุตราภิสมะโย นิยโตสุโพชฌัง ตัสโสปนิสยะ จะยายะ อายัมปิโหตุ วัตถุตเย ปริจิตโต สุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนานาทัจจะ วินายกัจจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโม ทะโชโย วิยะตัสสะสถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะรัสสะถารี สาตาวะโห สันติกโร สุจินโนธัมมัง วรันตังศิรสานะมามิ โมหปะ ทาลัง อุปสันตะทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนะสุขตานุโยนุโคโยโสโลกัสสะ ปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมัง วิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธัง สมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกะคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสสะตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิ วิสุทธศีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตะยัสสะสาธุกัง นะโมโอกะโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสะ ปินะโมการัปปะภาเวนะ วิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิ โหมิเตชวา